ผมซื้อเรือรบจักรีนฤเบศรของกองทัพเรือมาจำหน่าย ผมขายได้หลักหลายเกือบโอ้โหหลายพันลำ ซื้อเรือดำน้ำมาจำหน่าย โอ้ดู ซื้อเรือดำน้ำมาจำหน่ายนะ คนให้ความสนใจไม่เยอะ ซื้อขายได้ยังไม่ถึงร้อยลำเลยแทบไม่มีใครซื้อเลยเรือดำน้ำงงชิบหายเลยแม่ง มีอยู่คนเดียวที่ซื้ออะ นอกนั้นไม่มีใครซื้อ เต้นหน่อยลูก นะท่านสามารถใช้ไปเป็นออมสินหยอดเงินได้หลักหมื่นเลยนะสามหมื่นล้านเลยนะเนี่ยนะซื้อกูเถอะนะไม่มีใครซื้อกูเลยเรือดำน้ำเนี่ยเฮ้ยกูขายมาเป็นอาทิตย์แล้วกูซื้อมาสองร้อยสามร้อยลำขายยังไม่ถึงสิบลำซื้อผมหน่อย คือสามร้อยห้าสิบบาทขอเหลือกูขอขายราคาทุนคืนก็ได้เอา ไม่ใช่มือสองนะปกติลุงซื้อมือสองมาแต่กูขายมือหนึ่งก็ไก่สามสิบเจ็ดขอขายลำละสองร้อยสามสิบเก้าบาทคือจากสามร้อยห้าสิบครับผมคงไม่โดนไปปรับทัศนคติอะไรนะ เนี่ย สองร้อยสามสิบเก้าบาทยังเงียบอ่ะคิดดู ไปเผาทิ้งแม่งหมดเลยพวกนี้ไม่มีกำไรเลยแล้วไม่ได้ค่าส่งด้วยผมเอามาจากกองทัพเรือจริงๆนะครับผมซื้อมาจากกองทัพเรือจริงๆแล้วสวยนะงานเขาทำเนียนมากเลยนะ กอไก่สามสิบเจ็ดครับกอไก่สามสิบเจ็ด ไม่มีใครซื้อกูเลยอ่ะลืมมันไปซะ เอาไปไว้ในโกดังตรงไหนก็ได้ที่ลึกที่สุดเลยเอาไว้สักยี่สิบปีแล้วกูค่อยมาขายแม้แต่คนเดียวไม่มีใครซื้อกูเลย ขาดทุนยังไม่มีใครเอา เผาทิ้งแม่งเลยหรือไม่ก็ไว้ในโกดังนะในซอกที่แบบลึกที่สุดที่แบบกะว่าเดินไปแม่งไม่เห็นน่ะทำไงก็ได้ที่แม่งไม่เห็นเลยไม่ต้องขายแม่งแล้ว โอ้ คือถ้าแจกใครจะซื้อใครจะเอาไหมวะ <laughs> แจกโกรธไม่เอาเลยใช่ไหมคือแจกก็ไม่เอาใช่ไหมโอ้ย เออว่ะ เออเนาะที่จริงเนาะบางคนผมผมยังคิดนะเออแม่งน่าคิดนะคือถ้าที่จริงอ่ะของมันเหลือเนาะบางคนอ่ะจะคิดว่าผมพอมันเป็นของเหลือขายไม่ออกก็คือคงต้องใส่ไปในกล่องสุ่มเอาจริงๆนะพอกูเห็นคนไม่เอฟเลยเนี่ยกูไม่กล้าใส่เลยนะใส่ไปจะโกรธผมไหมอ่ะผมว่าโกรธอ่ะคือถ้ากูใส่กูว่าเชื่อเลยคนโกรธกูแน่เลยสัญญาจะไม่ใส่เลยเรือดำน้ำคือไม่ใส่เลยคือผมสั่งทีมงานแล้วครับเอาไปใส่ที่ลึกที่สุดไว้ในเล้าไก่ก็ได้เก็บไว้แจกวันเด็กปัญหาคือเด็กจะตีหัวผมเห็นมันบอกกูไม่เอา